เห็ดเต็มกระตาเลย วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูเห็ดอีกแล้ว เห็ดออกเยอะเลยวันนี้นะมีแต่ดอกแบบสวยๆเลยนะ อันนี้คือเขาล้างเสร็จแล้วนะคะ เขาจะล้างทำความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อยเลย
มาเดี๋ยวพ่อเขามาเลี้ยงนี่ล่ะอืม
นี่จ้า แล้วก็เรียงขายนะคะ ถาดละเท่าไหร่คะคุณยายคะ
แต่ละร้อย
เอ้ยถาดละร้อยค่ะ เต็มถาดเลยนะร้อย ถ้าไปหาเองก็คงจะไม่ได้เยอะขนาดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูว่าถาดร้อยหนึ่งจะแค่ไหน จ้า เสร็จแล้ว อ่ะ โอเค ฮะ
วางร่างในรถ
เห็ดอีกแล้ว
เขาล่างมาจังสองน้ำ
อันนี้ของอีกเจ้าหนึ่งจ้า
มือจนบ่แสบเบิดเอาเกียร์ใส่นะแม่
มาอีกแล้วเต็มกระตาเลย
เกียบช้อมหน่อยมาสองโลกว่านะคะ
สองเกียบสามโลก็ว่าสะดวก
เกือบสามโล ถาดขีดหนึ่ง
ว่าเทียกับสี่สองโลก็
ก็เพิ่มเสียงขึ้นสิข้างๆน่ะ
รอบนี้เห็ดปวก
โอ้ยฉันระเบียได้พวกก็พวก
อยากตบปากเธอนะ มันเต็มแล้วแต่ว่ามันเป็นอย่าง
ดอกจูมสวยมากเลยทุกคน เนี่ย จุมๆสวยๆวัน
อะไรล่ะ เออไล่ไป
จังสี่จังสี่ยุเออเออจังสี่ยุ
นี่ยังเลยนี่
หมาก
เอามันบ่ได้ยินก็ล่ะ
หมากอะไร
มากมากมาก
มาถ่ายถ่ายหมากเมา
ปะโทษบ่ได้ห้าโลบ่นี่โอ้ยแม่เอ้ยบ่ทอหมู่บ้านดอก
สิขายออนไลน์บ่อยู่นี่
ใครนี่
ใส่ว่าหยัง
ขายของออนไลน์บ่
บ่ได้ยินว่า
บ่ได้ยิน
เออ
นั่ง
เวลามองคนอย่าเอาหางตามอง
เอาอยู่บ่
มองดี
เอาบ่ มันเป็นหนังเสียงมึงเสียงมึงบ่ได้ยินเลย
เนี่ย
มึงได้ยินกูเบ้าบ่
ได้ยินแล้วว่าหูยินมึง
เออ เอาเนาะ เออ
เห็ดปวกสดๆล้างให้เลย
โอเค
ได้ภาษาใบด้วยกันดู
เออ
ได้ภาษาใบด้วยกัน
โอ้ ฝุ่นอะไรไปป้าฝุ่นเฮียข้าว นี่นี่
สี่สิบบาท
โอเค โอเค โอเค
ฟังสามที่หา
รอบนี้เห็ดปวก
อ่ารอบนี้เห็ดปวก
รอบก่อนนี่เห็ด เห็ดอะไรนะ
ไทย พอน้อย
ใช่เห็ดไข่
เออ
รอบนี้เห็ดปวก เฮ้ยเต็มกระตาเลย เอียงเอียงกระตาดูหน่อย เต็มเลยเออ โอเค เนี่ย
มันซิบโตกะค่ะ
อันนี้ขาให้ด้วย
กินต่อ
นี่
หน่อยก็ว่าร้อยนึง
อะไร
ต่อ เฮ้ยดอกสวยเนาะคือดอกงาม
ต่อก็มี มีดอกจุมๆ
ฮะ
กำเพียงแค่ร่วงป่า
ใส่อันนี้มองไม่ค่อยเห็นนะนี่
ยังก็
อ้อมร่วงป่า
บ่
อืม
ว่าต้องเอามาใส่เอาแต่พร้อมทั้งจะบักพริกแค่อย่างใส่
บ่
โอ้ย
ใช่ลูก
ไปทางโน้นหน่อย
ไปทางนี้ ไปทางนี้ดีกว่า
อ่ะไปทางนี้มีเห็ดทางนี้ก็มีเห็ดไปเลยทางนี้ก็มีเห็ด
<laughs>
ไป
อ่ะไปตรงโน้นมีเห็ดอ่ะไปเลย
ทางนี้มีดอก
เออเอออ่ะทางนี้ก็มีเห็ด
ทางนี้ดอกใหญ่กว่าเพื่อนนะ อันนี้ดอกใหญ่กว่าเพื่อนเลย ที่เห็นนะ อันนี้จุมๆเลยนะเนี่ย ไป อันนี้จุมๆ ส่วนใหญ่มีแต่แบบนี้เนาะ เนี่ย สวยอยู่ที่เดียวตรงนี้ ปาดปาด นี่ มีแค่นี้ อันนี้เห็ดเหมือนเดิม ไปดูอีกที่หนึ่ง เนี่ย จุ่มๆล้างให้พร้อม ตลาด อยู่ตลาด
เอาได้สอดจานละเก้าบาทสามพันห้าสิบ
ป๊า ด ป๊าดป๊าดหนูมาถ่ายรูป
อาขายหนูค่ะ
ถ่ายคลิป ใครอยากได้ก็มาเลยนะ ตลาดเคืองใน นี่ เห็ดตับเต่า ไปแล้ว
ขีดไทยนี่ก็ได้
วันนี้เยอะเยอะกว่าเมื่อวานอีกเนาะ
ใหญ่อีดากไง
ใหญ่อีอันดากไง
โอ้ย
เอียงมาเอียงมา
เอียงอะไร
เอียงเอียงเอียงเฮ้ย เห็ด เห็ด
มึงก็ได้เอียก มึงมาซื้อ
มาซื้อมาซื้อ
ให้ไปเขาเบิ่งแล้วมาซื้อ
เนี่ย
ย่องเฮ็ด
เศร้าแล้ว
<laughs>
เป็นน้ำมันฉีดยา ไปเพื่อจะได้ย่างอยู่
โอ้บ้านนั่นน่ะ
อ่ะมามา เห็ดไทยเห็ด
อุ้ยเห็ด
อ่างเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยพ้นละห้าสิบห้าสิบแม่นบ่ล่ะ
ห้าสิบ
แม่นบ่ หาพิมพ์โหนบ่พอหาสิบหรอก ก็ห้าสิบมันละ
เออ
ล่างให้เรียบร้อยเอา
ใช่ล้างให้เรียบร้อย
แกงเลย
ห้าสิบบาท ต่อได้ค่ะต่อได้ต่อได้
จุ่ม นี่นี่ อืม ล่างมาใหม่ๆนี่
อ่ะมาตรงนี้โอ้โห อันนี้มีตูมด้วย จุมๆอ่ะจะผัดจะแกงก็อร่อย อืมมีหลากหลายชนิดเลย เห็ดละโงกเห็ดตับเต่าเห็ดผึ้งคามนะ เห็ดไข่เห็ดปลวก เห็ดหลายเห็ดเลยตรงเนี้ย เยอะมาก วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย